แทงตามความชอบนะ แบบไหนได้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่จินตนาการ นี่นะครับ ลายเราแทงตาม ตามจินตนาการเลยนะครับ ก็ลบมุมให้ พอได้ลายแล้วเราก็แต่งเก็บนะครับ เก็บ เก็บให้มันโค้งสวยงามนะครับ แทงจากสันล่างให้ถึงเส้นวงในนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ว่า จะแทงไม่แทงก็ได้ ถ้าแทงแบบนี้มันก็จะทำให้ดูอ่อนขึ้น อ่อนช้อยขึ้น ลายนะครับ เป็นการลบขอบนะครับ ลบมุม เรียกว่าการแทงส่วนนะครับ แทงส่วนเพื่อลบ ลบสันลบเหลี่ยมนะครับ พอเสร็จแล้วเราเอาตะไบสามเหลี่ยมแทงซ้ำอีกทีนะ เพื่อให้ ลายมันชัดขึ้นนะครับ แทงซ้ำทุกร่องเลยนะครับ เพื่อให้ลายมันชัดขึ้น โอเคนะครับ แล้วก็เราก็เอา กระดาษทรายขัด นี่นะมันก็จะหมุนอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวขัดเสร็จแล้วเอาให้ดูนะครับ